เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งครับประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมครับสำหรับเมื่อวานครับที่ให้ไปครับตัวเน้นๆครับตัวทีเด็ดครับ ให้ไปที่ต่อโลมาเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับเจ้าไปครับคู่นี้ครับไม่ได้ไม่เสียไปครับตัวเน้นเมื่อวานให้ต่อโลมาครับต้องบอกว่าบุกอยู่ข้างเดียวครับโอกาสยิงอยู่ข้างเดียวครับสุดท้าย ยิงได้แค่ลูกเดียวครับโลมาครับน่าเสียดายจริงๆครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับตัวเน้นเมื่อวานครับ ไม่เป็นไรครับเมื่อวานไม่ได้ไม่เสียครับวันก่อนเราบวกมาอยู่ครับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ครับตัวที่ผมให้ความสนใจครับคู่ที่ผมให้ความสนใจครับเป็นการเจอกันระหว่างกาลาตาสลายครับพบกับฮาเตสปอร์ครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอล ซุปเปอร์ลีกตุรกีครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ กาลาตาสลายครับอันดับหนึ่งของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบเก้าคะแนนครับสำหรับฮาเตสปอร์ทีมเยือนครับอันดับสิบหกของตารางคะแนนครับสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบเจ็ดคะแนนครับสำหรับกาลาตาสลายครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะเฟเนบาเช่ได้สามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับฮาเตสปอร์นัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอันตยาสปอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนครับ ที่บ้านของฮาเตสปอร์ครับเป็นฮาเตสปอร์ที่ชนะไปสี่ประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นกาลาตาสรายต่อ ลูกครึ่งครับต้องบอกว่า ค่อนข้างจะแพงครับกาลาตาสรายต่อวันนี้ครับแต่ไม่แปลกใจอะไรเลยครับเพราะกาลาตาสรายครับ พวกเขาตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนครับหกนัดหลังสุดพวกเขาครับชนะรวดตลอดครับต่างจากฮาเตสปอร์ทีมเยือนครับต้องบอกว่าชนะใครไม่เป็นเลยครับช่วงหลังๆครับมีแต่แพ้กับเสมอครับไม่แปลกครับที่จะต่อแพงขนาดนี้ครับ กาลาตาสลายพวกเขาแน่นอนครับลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาก็บุกไปชนะเฟเนบาเช่ครับทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันครับโอ้โหสวยหรูครับสามประตูต่อศูนย์ฮาเตสปอร์ครับพวกเขาครับลุ้นหนีตกชั้นนะเป้าหมายต่างกันเยอะครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับกับราคาครับไม่แปลกใจอะไรครับสมเหตุสมผลพอสมควรครับกับราคาลูกครึ่งครับคู่นี้บอกเลยครับกาลาครับเก็บสามคะแนนในบ้านได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาครับฟอร์มแบบนี้ครับฮาเตสปอร์ไม่รู้จะเอาอะไรมา ต้านทานความ ร้อนแรงของกาลาตาสลายครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับลูกครึ่งครับราคาแบบนี้ไปรอลุ้นเม็ดสองกันดีกว่าครับสามแต้มในบ้านของกาลาตาสลายไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ให้ไปเลยครับกาลาตาสลายลุ้นยาวๆครับลุ้นเม็ดสองกันครับสำหรับคู่นี้ไม่มีปัญหาครับสามคะแนนของพวกเขาครับจัดไปครับที่ราคาลูกครึ่งของกาลาตาสลายครับโอเคครับสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับอยากได้ บอลสเต็ปบอลเต็งครับหรือว่าบอลราคาน้ำไหนคู่ไหนครับมันไหลแปลกๆผมจัดให้ครับที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลยครับมาตามๆกันได้ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับบอลเต็งเมื่อคืนต้องบอกว่าน่าเสียดายครับบอลสเต็ปโอ้โหไปตายหนึ่งตัวครับไม่งั้นต้องบอกว่าเฉิดฉายแน่นอนครับเมื่อคืนครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับและกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง